คือถ้าพูดถึงภาพตามปกติเนี่ยก็จะเห็นภาพของคุณกันจอมพลังเนี่ยไปช่วยเหลือเหยื่อในคดีต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้มีบรรยากาศเนี่ยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาไปพาน้องเจ้าขุนค่ะเป็นเด็กชายพิการที่แขนเนี่ยแหละเขาใช้เท้าเนี่ยวาดภาพนะคะวาดภาพเสร็จแล้วก็นำมาขายเพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษานั่นเองนะแล้วก็ไปดูแลครอบครัวดูแลตัวเองด้วยนะคะไปพบกับทางคณะรัฐมนตรีค่ะก็มีการประสานบอกว่าเดี๋ยวจะนำภาพน้องเนี่ยเข้าไปประมูลด้วยนะคะพาไปดูภาพน่ารักน่ารักที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะกันจอมพลังนะคะก็พาเด็กชายค่ะรัฐกิจป้อศรีลาหรือว่าน้องเจ้าขุนนะคะก็นำภาพค่ะมามอบให้กับทางมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าหลังประสานขอความช่วยเหลือจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะนางปราณีค่ะมารดาบุญธรรมของน้องเจ้าขุนเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเลี้ยงน้องเนี่ยมาตั้งแต่อายุ3ขวบแล้วน้องเป็นเด็กน่ารักค่ะมีความสามารถหลายๆด้านทีเดียวนะคะอารมณ์ดียิ้มเก่งมีความสามารถค่ะที่ผ่านมาก็พาไปออกงานแสดงร้องเพลงเพื่อหาทุนการศึกษารวมถึงพาไปเรียนวาดรูปด้วยกับอาจารย์ศิลปะนะคะขณะเดียวกันก็มีความคิดว่าตัวเองเนี่ยก็แก่ลงไปทุกวันแล้วแล้วก็อยากจะมีบ้านจึงนำเงินที่พอมีเนี่ยนะคะเป็นเงินเก็บของตัวเองเนี่ยมาสร้างบ้านแต่เงินก็ไม่พอและแถมยังติดหนี้ด้วยน้องเจ้าขุนค่ะก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะนำภาพเนี่ยไปขายหารายได้แล้วก็มาช่วยแม่บุญธรรมนั่นเองวันนี้จึงดีใจอย่างมากนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของนายวราวุธนะคะก็มีการสั่งการค่ะให้นายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะไปประสานความช่วยเหลือกับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางค่ะซึ่งก็เป็นภูมิลำเนาของน้องเจ้าขุนไปตรวจสอบเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่พึงจะได้รับด้วยก็จะไปช่วยเหลือของการศึกษาความเป็นอยู่ของครอบครัวแล้วก็รับเรื่องที่จะไปประสานกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อที่จะดำเนินการติดตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงต่อไปนั่นเองก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะเก็บตกบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่พะเยาค่ะ
ค่ะ